สำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นเมนูวานิลามัทฉะเย็นค่ะ แล้วก็ปั่นนะคะ เขาจะหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นเมนูวานิลามัทฉะเย็นค่ะ แล้วก็ปั่นนะคะ แต่วันนี้ค่ะหน่อยมีความพิเศษนิดนึงก็คือหน่อยจะมาใช้ตัววานิลาเป็นตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าซอสวานิลานะคะ เป็นมาดากัสการ์วานิลา blend นะคะเขาก็จะแบบ blend เนื้อวานิลาลงไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวตอนเทเดี๋ยวหน่อยจะให้ดูนะคะ ว่าเขามีแบบก้านวานิลาเข้าไปด้วย ซึ่งมันเข้มข้นแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ตัวมัทฉะนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นมัทฉะของ Oriental Coffee นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีนมสดค่ะ นมสดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เราชื่นชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นนมข้นหวานนมข้นจืดค่ะ ที่ผสมมิกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเรียกง่ายๆว่าเป็นนมผสมนั่นเองค่ะ นมข้นหวาน 2 กระป๋อง นมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้นะคะ หน่อยก็มาแชร์เป็นสูตรแก้ว 16 ออนค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำเป็นน้ำชาเขียวมัทฉะนะคะ ไว้เป็นเบสเพื่อไว้ top ด้านบนของเมนูเนาะ หน่อยก็จะใส่น้ำมา 2 ออนนะคะ เป็นน้ำร้อนสำหรับมัทฉะนะคะ หน่อยก็จะใส่มา 2 ช้อนค่ะ ปึ๊บไม่ต้องพูนมากเนาะ ถ้าเกิดว่าพูนมากเกินไป เดี๋ยวมันจะเข้มข้นมากเกินนะคะ เพราะตัวนี้มันจะเข้มมากๆเลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำนมสดวานิลากันนะคะ นมสดวานิลาของหน่อยสำหรับสูตรแก้ว 16 ออน เราก็จะมีส่วนผสมนะคะ นมสดหน่อยจะใช้มาที่ 3 ออนนะคะ 3 ออน เทลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตัววานิลานะคะ วานิลาหน่อยจะใส่มาที่ 1 ออนค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็มาเพิ่มความหวานมันนะคะของนมผสมเนาะ ใส่มา 0.5 ค่ะ หรือว่าครึ่งออนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครชอบความหวานแบบไม่ได้หวานมากนะคะ ใส่แค่ตัววานิลา 1 ออนก็พอนะคะ แล้วเราก็คนๆให้เข้ากัน คนให้ละลายเสร็จแล้วใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นมสดวานิลานะคะ เราก็จะมา top ด้วยน้ำมัทฉะของเรานะคะ ที่เราทำรอไว้ นี่เลย ถือ ในส่วนที่เหลือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ top หน้าด้วยนมสดก็ได้นะคะ หน่อยก็จะใส่มีวิปปิ้งครีมนะคะ แบบบีบง่ายๆนะคะ หน่อยก็จะเอามา top ด้านบนเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรเมนูเย็นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสูตรต่อไปเลยนะคะ ก็คือสูตรปั่นเนาะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำน้ำมัทฉะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือดึงน้ำมา2ออนค่ะ มัทฉะ2ช้อนนะคะ2ออนค่ะ มัทฉะ2ช้อน ปึ๊บ เหมือนเดิมเลย ตีให้เขาเข้ากัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำนมสดวานิลาปั่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ตวงนมสดมาก่อนเลย นมสดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนมเยอะๆนะคะ ก็เอามา4ออนได้เลยนะคะ 3-4 ออน เทลงไปได้เลย วานิลาของเราค่ะ เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ หน่อยก็จะใส่มาที่1ออนครึ่งเลยนะคะ หรือว่าเต็มแก้วเลย นมข้นหวาน นมข้นจืดค่ะ หรือว่านมผสมนะคะ 1ออนครึ่งเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานน้อยนะคะ เพิ่มรสที่นมผสมนะคะ คนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เราก็มาใส่ผงปั่นไปสัก1ช้อนนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกับน้ำแข็งเขาแยกกันนะคะ ผงปั่นที่หน่อยใช้นะคะ ก็จะเป็นของดาวินชีเนาะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ตอนนี้เราไม่ต้องเผื่อก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีแบบท็อปหน้าด้วยมัทฉะอีกเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดฝาขึ้นมาแบบหอมวานิลามากๆเลยค่ะ ในส่วนที่เหลือนะคะ เห็นว่ามันจะไม่เต็มแก้วเนาะ เราก็ใส่ตัวมัทฉะของเราที่ทำไว้รอได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาท็อปหน้าให้มันสวยงามนิดนึงนะคะ ด้วยวิปปิ้งครีมของเราค่ะ ปึ๊บ บีบง่ายมากๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปชิมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะคะ ทั้งเมนูเย็นและเมนูปั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยเนาะเดี๋ยวหน่อยขอเลือกชิมเป็นแก้วแรกก่อนนะคะ ลาเต้วานิลาเย็นของเราจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยว ด้วยความที่เขาเป็นวานิลาค่ะ เขาจะหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็วานิลาของเขาเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะคะ ความหวานนะคะ หน่อยว่าพอดีแล้วค่ะสำหรับเมนูเย็นนะคะ ดื่มง่ายค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบความเป็นมัทฉะนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ เขาจะมีความแบบมันๆของมัทฉะเข้ามาร่วมด้วย ทำให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเมนูปั่นกันนะคะ เมนูปั่นนะคะเขาก็จะคล้ายๆกับเมนูเย็นค่ะ เพียงแต่ว่าพอความเย็นเข้ามาช่วยความน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครชอบเมนูปั่นหน่อยแนะนำเลยค่ะเมนูนี้นะคะ คือเขามีความแบบหอมของวานิลาเข้ามาช่วยเพิ่มเติมทำให้เรากินแบบรู้สึกว่าเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันกลมกล่อมอะค่ะ โอเคค่ะ ทั้ง2แก้วนะคะ ก็ลองเอาไปทำแล้วทานแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเป็นผลได้ยังไงบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากทั้ง2เมนูไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ